สวัสดีครับกลับมาชมกันต่อครับผม ยังอยู่กับทีมงานนินตาลกันยางนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ที่มีแต่ความมันครับตี๋เล็กสายมันครับ ปล่อยตัวครับคลิปนี้เปิดหัวที่ล็อกกี้สีขาว คลิปนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ ไม่น่าจะมีช็อตเด็ดแล้วนะครับ มีแต่ช็อต หวานๆล่ะครับคลิปนี้ ไปแล้ว ล็อกกี้สีขาว ทีมงานอินตาลกันยางครับชุดรถใช้งาน เดก้าครับ คันนี้ เคยคว้ารางวัล ประเภท ความคิดสร้างสรรค์ นะครับ ไม่แน่ใจลำดับที่2หรือว่าลำดับที่3ไม่แน่ใจนะครับ ที่งานประกวดรถบรรทุก6ล้อ ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่สนามช้าง นะครับสนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์ สนามแข่งรถ วันนั้นนี่ฝนตก ทั้งฝนตกทั้งประกวดนี่แหละครับ คันนี้เป็นรถพ่วงนะครับมีลูกด้วย ลากพ่วง คว้ารางวัล ไปครอง1รางวัลนะครับประเภทความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งคู่กันก็คือ ล็อกกี้พ่วงของ ร้านบออะไหล่แต่งนะครับเสี่ยบอยที่จังหวัดสุรินทร์ จะมีลากพ่วงอยู่2คันนะครับมีเดก้าของอู่อินตาลคันนี้ แล้วก็ ของบออะไหล่แต่ง นะครับที่ลากพ่วงไป2คันก็ได้รับรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์ ไปคนละ1รางวัลนะครับที่2กับที่3ส่วนที่1นั้นก็คือเจ้าโจ๊กเกอร์ฮีโน่เมกาของ เสี่ยโสนะครับทีมงานไม่มีปัญหา ตัวนั้นได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทความคิดสร้างสรรค์ไปนะครับ ประกวดก็ได้ ใช้งานก็ได้ นี่แหละครับ คือความคิดสร้างสรรค์ครับปล่อยตัวครับ ไปแล้วเสียพล คนขับสุดหล่อ เอา เสียพลอย่านะอย่านะโอ้ย เกือบไป เสียพลบอกไม่ได้กินผมหรอก ล็อกกี้สีแดงครับ เสียใหม่เจ้าถิ่น บ้านอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็วิ่งอยู่นี่แหละบ้านหลุมพุก ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ ล็อกกี้สีแดง สมาชิกใหม่ของทีมงาน ที่บ่อดินนี้เราดูกันมา2คลิปแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่3ที่บ่อดิน เดี๋ยวเราจะไปดูที่เทกันบ้างนะครับในคลิปหน้านะครับ ว่าที่เทของทีมงานอินตานการยางเนี่ยเป็นยังไง จะโหดมันฮาขนาดไหน รอรับชมครับ วันนี้อากาศร้อนเลยครับ อากาศร้อนลมแรง มาแล้ว เสียนิกสุดหล่อ กับรถหล่อๆครับ อ้าวปล่อยตัวแล้วฝั่งนี้ ท่อลั่นไปแล้วครับ มองเทพเองไหน
ฮะ
มองเท
อยากอยู่เอาดินสาไปเท
เด้
ว่าหันกับหมื่น
มือนอยู่ใส่
หมื่นอยู่หม่องเทนั่นแหละ
บ่กินข้าวง่ายบ่
ท่านถึงเวลาท่านอยาก
ปกติจอดกินจักโมง
บางเที่ยก็เที่ยงตรงบางเที่ยก็บ่าย
นี่มันจะบ่ายแล้วนั่นนี่
แล้วแต่แมคโคร ขัดหัวหน้าบ่ได้ดอก
อ๋อแล้วแต่แมคโคร ถ้าแมคโครจอดก็ได้กิน ถ้าแมคโครไม่จอดก็
ไม่ได้กิน
ทั้งวันเลยนะ ปาด
แล้วแต่
นี่ เสียมังถ้าดูอยู่นะครับผม สุดยอดมากเลยครับลูกน้องแต่ละคนเนี่ยโอ้โห สู้การสู้งานข้าวปลาไม่ยอมกิน เพิ่มเงินเดือนเลยครับผม
นี่สติ๊กเกอร์ขอนะ
ไปแล้วครับ ฮีโน่ สมอเงิน คราวนี้มาดู ฮีโน่โดมิเนเตอร์500กันหน่อย ทางเริ่มน่วมอีกแล้วครับ ถือว่าวันนี้เรามาได้จังหวะพอดี ทีมงานเนี่ยมาวิ่งอยู่ที่ สุรินทร์เนี่ยหลายวันแล้วครับ รอดูเขาจะลั่น ดังๆให้เราฟัง
ขึ้นได้วะ
ฮะ
ขึ้นได้วะ
ขึ้นได้ มันจอดกินข้าววะนั่น
ใส่กินข้าวแล้ว
แสดงว่าอันนี้ก็ไปจอดด้วยกัน
ฮะ
ใส่ไปจอดด้วยกันแม่นบ่
แล้วก็
ใส่ไปจอดเหมือนกันบ่
ข้าวก้อนกัน
จอดเรียงกันงามๆไม่ถ่ายรูปเลยเด้อ
เรียกหน้ากระดานเลย
ขอแค่บอกครับจัดให้ครับ
อยากให้
<laughs> ถ้าให้ดีนะ ถ้าให้ดีให้เจ๊โดดมาขับ
ฮะ
ให้เจ๊โดดมาขับ
ขึ้นดีไม่ได้หรอ
บ่โดนดันตูดแน่นอน
ดัก
<laughs> ครั้งนั้นที่ชุมพลบุรีนะครับ เจ๊เนี่ยขับคันขาวนี่แหละ เมียเสียนิกเนี่ย เอา ทีมงานจะพักเที่ยงกันแล้วครับ ไปจอดคู่แล้ว เซนิกบอกเดี๋ยวจัดให้ครับอยากถ่ายรูปเดี๋ยวจัดให้ ขอแค่บอกนะครับ เขาจะจัดให้เราเลย มาแล้วเสียพล เสียงบอกกันสามชาแล้วครับฝั่งนู้นครับ แซวกันแล้วครับ ทีมงานนี้เฮฮาสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ครับ สุดยอดสุดยอด อากาศมันร้อน แต่คนเนี่ยไม่ร้อนตามอากาศครับ
แมวโว้ มีแต่ยัง
<laughs> โอ้นี่เขาซ่อนไว้ตรงนี้ครับ
ปากเดียวครับปากเดียว
ปากเดียวบ่
แมน
อ๋อไว้หลังป้ายทะเบียน
แต่โดด ต้องให้คันขาวสามชาแล้ว
แต่ลมทุกคันเลยอยู่นี่ ของเล่นนี่มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นครับ สุดยอดมาก โอ้นี่เปิดมามันโล่งเลยตัวนี้
นี่ครับระบายความร้อน
อันนี้อะไรเนี่ย ป๋องเป๊ปซี่
เป๊ปซี่
มันคืออะไรอยู่ตรงนี้ ฮะ
เวลาเบรก
เวลาเบรกมันจะดังบ่
ดังไม่แรงดังโอ้
อ๋อนี่ครับไอเดียเจ๋งเหลือเกิน
ไม่ชอบแรง เจอเขาด่า
นี่ครับเปิดมาจะโล่งๆหน่อย
ตื่นตันไงเนี่ย
ท่อแอร์นี่เย็นเป็นน้ำแข็งเลย
โอ้โห
อ้าวปล่อยตัวมาแล้วครับล็อกกี้สีขาว ก่อนกินข้าวครับก็ใส่ดินรอไว้ นี่ครับดัมแมนของเรา <laughs>
200 200
ชั่วคราว200ค่าจอด <laughs>
3 350
ค่าจอดหรือค่ารีสอร์ทนี่
มาอีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับ เหยียบโปรตีนเลย <laughs> เอาดับก่อน <laughs> โอ้
โอ้ดับ
สามหนุ่มสามมุมครับ สามหนุ่มสามมุม เอาอีกแล้วโดนเมียด่าอีกแล้ว
ไม่ได้อีกแล้ว
เปิดแต่ใส่หูเมียครับ เสียนิกนี่ชอบแกล้งเมีย ทีมงานไปหาข้าวหาปลากินแล้วครับ
แอบพ่อแบบนี้
คัดแดงเขาไปกินเขาอยู่บ้านบ่ คือบ่เห็นออกมา
ไม่เห็นโลกกินน้ำจากเกีย
อ๋อจะไปกินข้าวอยู่บ้าน ล็อกแดงนะครับไปกินข้าวอยู่บ้านครับ
หลักปากแดงคนว่า จะมางอหมด
ใช่
ทีนี้เราตำกองดินมาเลย
มันไปถึงยัง
ตำกองดินเลยกระสุนมันพับเขาเลย
งอเลยครับ
ไม่เลย
เสียของเลยครับ <laughs> เอาเจ๊ไม่กินข้าวป่ะเจ๊
กินเกมแล้ว
ฮะ
กินเกมแล้ว
กินเกมพอแล้วโอ้ ลดหุ่นเป็นวิธีการลดหุ่นอีกแบบนึงนะครับ ถ้าติดเกมแล้วข้าวปลาไม่กินก็ได้ครับ สามหนุ่มสามมุม เอาเสียพลมาแล้วครับ เรียบร้อยไหม โอ้เสียพลนี่ทำเสียวตลอด ทำเสียวตลอดเลยอ่ะเสียนิก แน่นอนครับ เขามากับเสียงหวอ เขามากับเสียงหวอหวานๆครับ เดี๋ยวจะบอกให้เสี่ยพลเปิดเพลงให้ฟัง
กินข้าวกินข้าว
เปิดเพลงแดนให้ฟังหน่อย
เครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ ไปยังเกาะ
เปิดมาติดมาดัง
เปิดปติด
ช็อต ครับมันช็อต ไฟมันขึ้นไปถึง
โอ้ อ๋อแต่ว่าข้างในดังอยู่
หัวสาย ข้างในดังอยู่ ข้างในมีแต่ดังไม่แห้งดอกดังค่อยๆสองดอกหนึ่ง
ตี
ครับ
ถึงว่าแล้วโอ้ปกตินี่เราจะได้ยินเสียงเพลงแล้ว FC จะเต้นแล้วนะเนี่ย
เครื่องเสียงพังรอเสียมังอนุมัติใหม่อยู่
โอ้เสียดายครับ ฮะ
รอเสียมังอนุมัติใหม่อยู่
รอเสียมังอนุมัติ เอาเสียมังนะครับรีบดำเนินการเลยครับ
เครื่องเสียงไม่ดังเครื่องเสียงไม่ดัง
FC รออยู่ครับ
สงสัยจะช็อตมั้งเปิดไม่ติด
ทีมงานไม่มีร่มกินข้าวแล้ว ร่มก็มีแต่อยู่ในสระ สี่คันสุดหล่อครับ จากอู่อินตาลการยาง ขาดอยู่คันหนึ่งก็คือคันสีแดงครับล็อกกี้ ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะไปกินข้าวที่บ้านของตัวเองครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าถิ่น
รอเสียมังอนุมัติอยู่นี่เครื่องเสียงนี่ไม่ดังนี่
รอเสียมังอนุมัติ นะครับเสียมังถ้าดูอยู่นะครับผมรีบรีบรีบเลยครับ เครื่องเสียงนะครับ ปกติมานี่ สามชา ดนตรีแดนเนี่ยต้องมาแล้วนะครับเดก้าคันนี้ เสียพลเนี่ยเขาจะจัดให้เราตลอด ถึงว่าวันนี้ทำไม เงียบจัง ทีมงาน พักเที่ยงแล้วครับผม ก็คงจะต้องลากันด้วยภาพสวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวตอนที่รถจอดอยู่นะครับ คลิปหน้าสัก 3-4 นาที เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ